ทุกคนนะจ๊ะ ช่วงนี้มีฝนตกใช่ป่ะ ฝนตกเราก็เอาดินมา โรยๆหวานๆเอาดินมา ใส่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 ไว้ แล้วเราก็เอา เมล็ด มะเขือเปราะเอามาโรยหวานๆไว้เหมือนเดิม นี่ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงแล้วงอกมาเอง ดินตรงนี้เราคาดว่า หม่องนี้ไม่ค่อยมีหอยทาก ซึ่งเราก็ คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อเกี่ยวกับใบคะน้าเม็กซิโกต้นชายามะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสเขามีสารไซยาไนด์คือเราตัดตัดตัดแล้วก็ไปหมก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 ไว้นะ เราก็สังเกตว่าไม่มีหอยทากอ่ะ มองนี้นะมองนี้ไม่มีหอยทาก มันจะเกี่ยวกันไหมน่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าเขา พอเขาย่อยสลายไปเนี่ยเราว่ามันมีสารไซยาไนด์เขามีโพแทสเซียมสูงด้วยต้นมงต้นไม้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ยอดดีดีดิ เนี่ยมองเนี้ยจะมีต้นชายา ต้นผงชูรสคะน้าเม็กซิโก เยอะมาก เพราะเราปลูกตอนนั้นปลูกเป็นรั้วใช่ป่ะ ถ้าเหลือกินเราก็ตัดแล้วก็หักหักแล้วก็ใส่ใส่เลย ใส่ด้านหลังเนี่ย ใส่ด้านหลังหมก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 ไปเนี่ย ตัดกิ่งปักชำติดง่าย เนี่ย แล้วก็ หักแล้วก็ทิ้ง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 ไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมชะพูยังใบใหญ่เลย มะม่วงก็ติดดอกไม่มีปัญหาต่อไม่มีผลต่อ ต่อพืช แต่มีผลต่อพวกแมลง ศัตรูพืชเราคิดว่านะ ก็ลองดู ใครที่ยังไม่ลองก็ลองดูนะ เอาใบไปหมักแล้วก็เอาไปฉีดพ่นก็ได้ เอาใบพวกนี้ไปหมัก กิ่งก้านทุบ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  สะดวกที่สุดก็คือนี่เลย นี่ ไปใส่ใต้ต้นไม้ใส่ในกระถางไหนก็ได้ พอเขาย่อยสลายเดี๋ยวเขาก็ เอ่อสารพิษเราว่าสารพิษที่อยู่ใน เหมือนมันสำปะหลังเห็นป่ะ มันสำปะหลังเขาก็มี เพราะฉะนั้นเขาเอามาสกัดทำน้ำหมักไล่แมลงได้เลย อันนี้มะละกอก็โตดีนะจ๊ะที่เอามาหวานๆไว้ รอดหอยทาก โรยไว้อย่างนี้แหละ เนี่ย โรยไว้นะ ช่วงนี้ฝนตก ไหน โรยอีก อันไหนแข็งแรงหรืองอกมาเอง ใส่ไป ปลูกได้ต้องขยายเป็น นี่ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต อืมอันไหนมีมากถอนออกไป อันนี้ ต้นพริกก็บอก แล้วกัน อ่ะใส่ไปให้มันมีดิน พอมีดินแล้วรากมันจะเกาะ ถ้ามีดิน พวกเมล็ดพันธุ์พืชเขาจะมี ที่เกาะยึด อ่ะตรงนี้แล้วกัน นี่นะ ใส่ใส่ไปงี้แหละ บี้ๆเข้าไป ไม่ต้องอะไรมาก ทีนี้ก็รอลุ้น ช่วงนี้ฝนตกด้วยโอ้ อันนี้เราก็เอามาใส่ไว้ในกระถางหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกระถาง แต่ก็บี้ๆไปเยอะแล้ว ไอ้นู่นด้วย อันนี้ก็มี เอ่อ มะเขือเทศเชอรี่ เนี่ยรอลุ้นกัน อันนี้ใส่ทั้งมะเขือเทศเชอรี่ทั้งมะเขือเปราะเลย ปลูกแบบง่ายๆนะจ๊ะทุกคน ปลูกไปเลย เนี่ย เดี๋ยวดูหม่องนี้นะ เอามาลงไว้หน้าบ้าน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ ทั้งหมดทั้งมวล อันนี้เอาไปเด็ด นี่อ่อมแซบสีขาว เอาเด็ดยอดเอาไปต้มจืด ใส่หมูสับ เต้าหู้ อร่อยอร่อย เด็ดยอดไปเขาก็จะแตกอีกเยอะเลย ดอกเขากินได้อะมีรสชาติหวานในตัวเนี่ย สวยไหมโอ้ยขอต้องขอบคุณพี่ยุ้ยเนี่ย พี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทของเรานะ ถ้าไม่ได้พี่ยุ้ยนะ ก็ไม่รู้ พี่ที่บริษัทของเราบอกว่าเนี่ยเป็นอ่อมแซบนะจ๊ะหรือหรือตำลึงหวาน นู่นขึ้นไปเต็มไปหมดเลยตรงนู้นหม่องนู้น ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ เราไปเก็บเก็บเก็บมา เอามาปักปักทิ่มทิ่มขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบเลยตอนนี้ มีกินอ่ะ มีกินบำรุงสายตาได้ดีด้วย บำรุงเลือดด้วย โอ้ ปลูกได้ต้องขยายเป็น อันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุ้ยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นปกคลิปด้วย ถ่ายวนไปได้นะทุกคน คลิปสั้นน่ะ คลิปสั้น short video เนี่ย ถ่ายวนๆเวียนๆไปได้หมดอะ แฮ่ ปลูกอีกแล้ว ปลูกอะไรอีก เออ อืม เอาขึ้นปกคลิปก่อน ไปนะฝาก ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาช่องเราด้วยจ้าหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้ ท่องไว้เลย ท่องไว้เลย ตรวจสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพให้ดีๆ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บ เข้ามากล้ำกราย ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐของจริงนะจ๊ะ เหนื่อยดี เดี๋ยวเอาขึ้นปกคลิปดีๆกัน แค่นี้นะ